เด็กม.3 หวังดีครับคือคุณตาคุณยายเนี่ยขายข้าวแกงเงินที่จะให้น้องไปโรงเรียนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีน้องก็เลยอยากหางานทำปรากฏว่าน้องเนี่ยถูกหลอกนะครับถูกหลอกแล้วสุดท้ายเนี่ย หมายเรียกฮะมาที่บ้านรวมทั้งหมดเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยทั้งหมด9โรงพักด้วยกัน
รับคนทำงานเฉพาะคนที่มีธนาคาร รับเฉพาะอายุ 15 ขึ้นไป
เราอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
16
16มีบัญชีธนาคารไหมมีพอดี
มีค่ะ ทักไปเขาก็ถามอายุ แล้วก็ถามว่ามีธนาคารอะไรมันยืนยัน ส่งรูปแอปอะค่ะที่เขาจะให้โหลดมา เสร็จแล้วเขาก็ให้เข้าไปธนาคารตัวเองค่ะ ไปผูกกับอะไรสักอย่าง เสร็จแล้วเขาก็รอโหลดเสร็จแล้วเขาก็ส่งขั้นตอนการทำเลยค่ะ
ตามที่เขาบอก
ใช่ค่ะ
ก็เอาบัญชีนั้นเนี่ยไปเป็นบัญชีม้าปรากฏเขาเอาบัญชีนั้นไปทำอะไรนะพี่บอล
ไปหลอกขายซิมเบอร์มงคลเบอร์สวย เบอร์ตองอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดใครอยากได้ราคานี้ราคานี้
โอนมา
ตกลงถ้าเกิดตกลงเอาใช่ไหมฮะเอาโอนมาบัญชีนี้
หลายรายถูกไหมฮะ
หลายรายครับรวม200,000 กว่าครับ